สวัสดีครับ ร้านแฉ่งการเกษตรนะครับ วันนี้ผมมีโปรใหญ่สุดพิเศษนะครับ มาจัดโปรโมชั่นคู่กับเครื่องพ่นเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ ยี่ห้อไลโน่นะครับ ยอดขายอันดับหนึ่งตอนนี้นะครับ เป็นใครไปไม่ได้นะครับ นอกจากเครื่องพ่นเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับไลโน่ตัวนี้นั่นเองนะครับ คุณภาพนะครับตัวนี้นะครับที่ให้มานะครับกับราคานะครับ โอ้โห แตกต่างกันมากเลยนะครับ คุณภาพที่ให้มานะครับ อย่างกับฟ้านะครับ แต่ราคานะครับอย่างกับเหวเลยครับ เดี๋ยวผมจะพามาเจาะลึกนะครับ ว่าเจ้าตัวไลโน่นะครับ มีรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับเจ้าไดโน่นะครับ ความจุนะครับถังนะครับที่ให้มานะครับ ขนาด ยี่สิบหก ลิตรนะครับ เป็นพลาสติกแบบหนานะครับ ทั้งหมดพลาสติกที่ให้มาเป็นแบบหนาทั้งหมดนะครับ ตัวเครื่องเป็นขนาด สาม แรงนะครับ นี่เครื่องขนาด สาม แรงลานสตาร์ทที่ให้มานะครับ เป็นลานสตาร์ทแบบเบานะครับ ทำให้สตาร์ทนะครับ เวลาติดนะครับ ง่ายดายมากๆนะครับ แล้วก็คาบูนะครับที่ให้มาเป็นแบบลูกลอยนะครับ แล้วก็นี่ครับสำคัญเลยนะครับ ยางรองแท่นเครื่องนะครับที่ให้มานะครับ ดูนะครับจะสังเกตว่ามันเป็นโช้คนะครับ จะไม่ใช่ยางนะครับ แบบยี่ห้ออื่นนะครับ หรือว่าแบบรุ่นเก่าๆนะครับ ตัวนี้เหมือนโช้คอัพเลยนะครับ ตัวนี้ให้ตัวได้ดีนะครับ แล้วก็ทนทานใช้งานยาวๆนะครับ ไม่กัดไม่ลอกนะครับ ตัวนี้นะครับใช้งานยาวๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ คอนะครับรองถังนะครับที่ให้มาเป็นแบบเหล็กหล่อนะครับ ไม่ใช่เป็นแบบพลาสติกแบบเมื่อก่อนนะครับทำงานนะครับตัวนี้ใช้งานได้ยาวนานมากขึ้นนะครับ ระยะเวลาอายุนะครับ ได้ยืนยาวนะครับ ไม่ต้องพังหรือว่าซื้อกันบ่อยๆนะครับ ซอฟหลังที่ให้มานะครับ เป็นแบบนวมนิ่มนะครับนี่ครับนี่นวมนิ่มนิ่มมากๆครับดูครับ นิ่มสุดๆเลยนะครับน่าใช้มากๆครับ ตัวนี้ครับคุณภาพที่ให้มาแต่ละอย่างนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับคอเลตตัวนี้นะครับ คอเลตขนาดสามนิ้วยาวนะครับ ดูนะครับ นี่คอเลตเดี๋ยวผมเปิดคอเลตให้ดูนะครับคอเลตที่ให้มานะครับ ขนาดสามนิ้วทำให้เวลาใช้งานนะครับ นี่พ่นนะครับ ฉีดพ่นเมล็ดพันธุ์ข้าวหรือว่าเมล็ดพันธุ์ปุ๋ยนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้อย่างคล่องแคล่วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ชุ่มน้ำนะครับ หรือว่าเปียกน้ำหรือว่าปุ๋ยที่ชุ่มน้ำนะครับ ตัวนี้ก็ทำงานได้อย่างสะดวกสบายนะครับ รอบอยู่ที่ แปดพัน รอบนะครับทำให้พ่นได้นะครับ ดีขึ้นมากขึ้นนะครับสำหรับเป๊กนะครับที่ให้มานะครับ ตัวนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ เป๊กที่ให้มานะครับ เป็นเป๊กนะครับถี่นะครับ นี่มีหนึ่งเป๊กสองเป๊กสามเป๊กสี่เป๊กนะครับ ห้าเป๊กหกเป๊กเจ็ดเป๊กแปดเป๊กนะครับ มีมาเพื่ออะไรครับ ตัวนี้มีมาเพื่อนะครับระงับนะครับการออกนะครับ การกระจายของลมนะครับ และทำให้ลมนะครับ มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับไม่ทำให้ให้ละอองไม่ฟุ้งออกมาทางด้านข้าง หรือว่าทำให้ลมแรงมากขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาลองสตาร์ทดูนะครับ ว่าเจ้าตัวไลโน่นะครับ ตัวนี้คุณภาพสวยๆแบบนี้นะครับ มาดูลมกันนะครับว่าลมจะแรงขนาดไหนครับ มาลองกันเลยครับ อันดับแรกก็เปิดนะครับ คันเร่งไปสักเบอร์หนึ่งเบอร์สองก็ยังดีนะครับ แล้วเดี๋ยวผมลองสตาร์ทเลยนะครับ ดูลมครับ ลมแรงมากครับ นะฮะลมแรงมากๆครับสังเกตดูนะครับ ลมแรงครับดูครับ รอบนะครับอยู่ที่ตรงไหนดูรอบนะครับ ลมแรงมากๆนะครับตัวนี้เจ้าไลโน่นะครับสำหรับราคานะครับมีสองสีนะครับไม่ว่าจะเป็นสีแดงก็สวยนะครับหรือว่าจะเป็นสีน้ำเงินนะครับให้ดูพลังที่ดุดันนะครับสำหรับคนที่ชอบสีไหนก็เลือกซื้อกันได้เลยนะครับสำหรับราคานะครับสองรุ่นนี้นะครับขนาด ยี่สิบหก ลิตร สามแรงแบบนี้เครื่องหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับหรือว่าเครื่องหว่านปุ๋ยนะครับราคาอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับสินค้ามีบริการจัดส่งเก็บเงินปลายทางนะครับบวกเพิ่มสองร้อยบาทเท่านั้นครับกล่องใหญ่ๆแบบนี้ครับค่าส่งแค่สองร้อยถือว่าไม่แพงนะครับแล้วก็เครื่องพ่นปุ๋ยอันดับหนึ่งแบบนี้นะครับและคุณภาพนะครับราคาเพียง สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนี้ไม่แพงครับของแถมครับอย่าลืมครับที่ให้ไปครับนี่ของแถมที่ให้ไปครับชุดน้ำแน่นอนต้องแถมให้อยู่แล้วครับและนี่ครับที่ผมอยากจะบอกว่าชุดพลาสติกนะครับคอพ่นนะครับตัวนี้ครับให้มานะครับขนาดนะครับไม่ต่ำกว่าห้ามิลนะครับดูนะครับทำให้การใช้งานนะครับมันไม่บางนะครับเพราะว่าเมล็ดข้าวเวลาพ่นไปนะครับถ้าแบบของยี่ห้อบางๆหรือว่าเกรดที่มันบางๆนะครับมันจะทำให้ตัวนี้นะครับบางและขาดง่ายนะครับมันก็จะเสียดสีไปเรื่อยๆนะครับโอเคผมก็ขอจบการรีวิวเครื่องพ่นปุ๋ยนะครับไลโน่นะครับตัวนี้ยอดขายอันดับหนึ่งจริงๆนะครับผมอยากให้ใช้ของดีๆนะครับในราคาที่ไม่แพงนะครับแบบนี้นะครับเลือกซื้อนะครับเลือกหานะครับคุณภาพนะครับผมได้อธิบายไปแล้วนะครับว่าคุณภาพมันยอดเยี่ยมที่สุดเลยครับสำหรับราคา สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับบริการจัดส่งเก็บเงินปลายทางสองร้อยบาทเท่านั้นครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับสั่งซื้อนะครับเครื่องพ่นปุ๋ยเครื่องพ่นเมล็ดพันธุ์ข้าวตัวนี้นะครับก็พิมพ์ชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทรไว้ด้านล่างคอมเมนต์เลยนะครับสำหรับวันนี้ร้านแฉ่งการเกษตรครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ